ครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างชั้นเรียนนะครับใน Google Classroom ซึ่งตรงนี้นะครับนักเรียนก็จะต้องเข้ามาที่อีเมลนะครับ ต้องใช้อีเมลของเป็น Gmail หรือว่าเป็นอีเมลขององค์กรนะครับถึงจะสามารถสร้าง Google Classroom ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับนักเรียนไปที่ เก้า จุดนะครับ เราเลื่อนลงมานะครับ เราก็จะเห็นสัญลักษณ์ Google Classroom นะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับอ่านะครับพอคลิกมานะครับ เราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ตรงนี้คือวิชาที่เราเคยสร้างหรือว่าเราเคยเรียน ก็จะขึ้นมาแถบนี้ของเรานะครับอ่าอย่างเช่นนะครับ ในส่วนของผมนะครับเป็นคนสร้างก็จะมีลักษณะนี้ แต่ถ้าเราเป็นผู้เรียนนะครับ ก็จะขึ้นลักษณะมีรูปครูผู้สอน เราก็เป็นได้ทั้งผู้สอนและก็ผู้เรียนอ่าทีนี้เราเป็นผู้สอนนะครับ เรามาที่เครื่องหมายบวกนะครับ เราเลือกสร้างชั้นเรียนครับก็จะมีกรอบครับมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราสร้างชั้นเรียนนะครับ ชั้นแรกนะครับชั้นแรกนั่นก็จะเป็นชื่อวิชานะครับ เราก็ใส่ชื่อวิชาที่เราสอนตรงนี้จะเป็นกลุ่มของนักเรียนหรือห้องเรียนนะครับ ส่วนเรื่องหรือห้องนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ว่างไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราก็คลิกตรงที่สร้างครับ ระบบก็จะทำการสร้างชั้นเรียนให้เราแล้วก็มีการสร้างรหัสชั้นเรียนเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เป็นชื่อวิชาชื่อกลุ่ม และมีรหัสของชั้นเรียน รหัสตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะไปเชิญนักเรียนนะครับ เข้ามาเรียนในห้องเรียนของเราได้ครับสำหรับหัวข้อนี้ก็เป็นในเรื่องของการสร้างชั้นเรียนครับ